ครับผมทดสอบเหยื่อก่อนจะส่งครับ อันนี้ลูกค้าได้สั่งมาหลายคนเลย ทั้งกบกระโดดจิ๋ว ขนาด 1.5 เซนแล้วก็กบสายหน้าสั่นขนาด 3 เซน แล้วก็กบกระโดดทรงเทพขนาด 3 เซนครับผม หลายตัวเลยครับ มากมายหลายสี เดี๋ยวมาชมชั่นทีละตัวครับ เริ่มจากกบกระโดดจิ๋วก่อนเลย เช่นเคยครับ คันที่ใช้ทดสอบในวันนี้จะเป็นคัน อาชิโน่นะครับผม เวท 10-20 นะครับ กับรอกวีว่าทัวร์นาเมนต์รอบ 6.3 ต่อ 1 ครับผม เดี๋ยวชมชั่นครับ สาย PE ใช้เป็นสาย PE Spider นะครับผม PE 2.5 ถัก 8 ชมชั่นครับ ประมาณนี้ครับผมเหยื่อมันตัวเล็กครับ อาจจะไม่เคยเห็นแค่นะผม ชมตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นสายหน้าสั่นขนาด 2.5 เซนนะครับ เป็นสีเขียวลายพราง ท้องดำครับผม ชมชั่นครับ ชมตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นสายหน้าสั้นขนาด 3 เซนนะครับ เป็น สีเขียวเลมอนหลังดำครับผม แล้วก็ท้องเป็น สีส้มปากสีเหลืองครับ เอ้ยท้องเป็นสีเหลืองปากสีส้ม ชมชั่นครับ ชมตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นโดดทรงเทพขนาด 3 เซนนะครับผม เป็นสีเขียวแถบดำนะครับ ปากเป็นสีส้ม ตาดุๆเลยครับ ชมชั่นครับผม ชมตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโดดทรงเทพนะครับผม เป็นสีดำล้วนนะครับ ขนาด3 เซนชมชันนะครับผม ชมอีกตัวครับ ตัวนี้เป็นสายหน้าสั่นนะครับผม ขนาด 2.5 เซน เป็นสีเขียวเลมอนนะครับผม ท้องเป็นสีเหลืองปากสีส้มครับผม ชมชันครับ ประมาณนี้ครับผม ฝากไว้ด้วยครับ กบโดจิ๋ว Candy Frog